สวัสดีค่ะ ยายพา มาอัปเดต นาข้าวนะคะ นาน้อยนะคะ ตอนนี้กำลังออกรวงเลย แต่มันไม่ค่อยงามนะคะ เดินไปกับยาย เดินสะพานไม้ไผ่นะคะ โอ้แต่อากาศดีมากๆนะคะ โอ้หญ้าเยอะ ทุ่งนาน้อย ข้าวออกรวงแล้ว ข้าวเขียวสวยงาม ข้าวออกรวงแล้วนะคะ นี่ข้าวก็ออกกำลังออกรวงสวยๆเลย โอ้ย มาแค่นี้ก็ปวดขา มาชมท้องทุ่งนาแล้วก็สบายใจนะคะบรรยากาศดีๆนะคะ เสียงนก เสียง ธรรมชาติ ไปทางนู้นเดี๋ยวยายจะพาไปทางนู้น เดินดูทุ่งนา ดูคันนา คันเท มาชมท้องทุ่งนากับยายนะคะ อู้ข้าวตรงนั้นงามจัง ข้าวออกรวง ข้าวนาหวานนะคะ ไม่ใช่นาดำ มันก็จะงาม ในระดับนี้นะคะ ถ้านาดำเราจะงามมากๆ อันนี้เป็นข้าวนาหวาน ออกรวงสวยเลยนะคะ ออกรวงสวยในน้ำยังมีอยู่นะคะ นั่นมีปลาด้วย มาดูรวงข้าวนะคะ มาดูข้าว ออก ชาวนา ยายพามาเที่ยวชมทุ่งนา เสียงกบเสียงเขียด เสียงนกร้อง ข้าวงามๆสวยๆงามๆ ก็ล้อมรอบนี่ก็จะเป็นหมู่บ้าน จะเป็นบ้านนะคะไอ้ทุ่งนามันก็ทุ่งไม่ใหญ่นะคะ ทุ่งเล็กๆ มีแค่นี้ ตรงนี้ก็จะเป็นแมคโคร จะมีแค่นี้นะคะ ท้องทุ่งนาสวยๆมีภูเขาด้วยนะคะยายพามาชมท้องทุ่งนานะคะขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามนะคะ สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ